รำลึกถึงอดีต ห้องเดิมแม่ไหย่น้อยเลยนะน่า มาทีไรก็เท่าเดิมเหมือนเดิม ตู้เย็นก็สิอยู่หม่องนี้เหมือนเดิม
แล้วเสื้อผ้าที่จะใส่พรุ่งนี้
นี่ไง นี่เราใส่ตัวนี้กันนะ
เอาเสื้อคืนฉันหรือยัง
เสื้ออีก
เสื้อที่ซื้อมาในถุงที่แถมน่ะ
ว่ามีเสื้อใส่
ของแม่
เอามา
เอาจ่ายเงินแล้วคือบ่ได้เอามาสั่นเสื้อหน้า
อะไร
ไผสี่หูของหน่อยๆคือบ่เบิ่งเอาตากกับเขาเอาติดเจ้าของตามาให้
ฉันว่ามันยัดใส่ในนี้ จะสร้างมั่นใจไปแล้วก็สร้างมัน หม่องเก่าที่แม่น้อย บังเอิญพี่สาวแม่น้อยก็มาพักนี่คือกัน เอ้า เขามี แต่ก่อนหม่องนี้เขาเจ้ายังบ่ได้สร้างขึ้นมาเนาะ ตอนนี้เขาสร้างขึ้นมาแล้ว เขาเฮ็ดตรงนี้ใหม่ เพิ่มเป็นหม่องให้เฮานั่งค่ะ หม่องนี้ยังคือเก่า เขาเปลี่ยนหน้าต่างใหม่ค่ะ แต่ก่อนสิเป็นบานเกล็ดเนาะ เขาเปลี่ยนเป็นกระจกดำ แต่ห้องยังเหมือนเดิม ที่วางกาแฟก็ยังเหมือนเดิม พี่สาวเพิ่นมาพักโรงแรมเดียวกันกับแม่น้อย ตอนเพิ่นมาเที่ยวก่อน แม่น้อยก็พักหม่องนี้
นี่เอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวเปิดบ้านของมันดีกว่า
ซื้อเสื้อบ่เอาเสื้อ เจ้ากำลังจัดของ มื้อนี้มีงานค่ะ มีงานตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 26 ค่ะ แล้วแม่สิพาย่างไปเบิ่ง เฮาแนมเห็นอยู่ตลาด เขามีงาน ใหม่พัชรีมาวันที่ 20 สมองอันตู้ของฉัน
ถือไว้ก่อน
เพราะว่าฉันขี้ลืม เอาของไปใส่รถไปก่อน มื้ออื่นจังสิบ่ได้ย่างยาก หอบขึ้นแล้วก็หอบลง <laughs> ห้องพักเต็มแล้วบ่
ตอนนี้เต็มแล้วอ่ะ
ว่างอยู่ นี่ไง มุมเดิมตรงนี้ก็จะเป็นตลาด เออ แล้วนะก็ตามไปนี่แหละ ขณะนี้แม่น้อยอยู่ที่เชียงคานนะจ๊ะ บ้านพักจันแดงริมโขง แต่ว่าขณะนี้นะกำลังอัพคลิปให้พี่สาวค่ะ ทำอัพคลิปตะต่อยเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นกับ ไปถ่ายอยู่หลังห้องนอนแม่น้อยนำเนาะ พี่น้องเอ้ยคัน หน้าก็ล้างบ่ได้บัดนี้ใส่แต่กระดาษเช็ด คิ้วก็ยังบ่ได้ทาอัน วัสลีนเลยแต่ว่าแม่น้อยว่า หน้าดีขึ้นหลาย แต่ว่าปากแม่น้อยอาจจะ กลางจะหลอกเพราะว่าคันยิกๆแต่แรกก็คันเลย แต่ว่าสีปากสิเป็นสีสุขภาพก่อนค่ะ เพราะแม่ใหญ่น้อยไม่เคยสักปากเนาะ แต่พี่สาวบอกว่าก่อนมึงไปอันอุดรก่อนมึงบินไปสวีเดนน่ะ จากไหนมึงก็จัดไปเลย สักเพื่อไปเลยแล้วสันว่าเพราะว่ามันต้องสักซ้ำเขาบ่เคยสักสีอาจสิติดบ่หลายนะคะ แม่น้อยอยากสักอยู่เพราะว่าปากแม่น้อยน่ะขนาดทาลิปสติกก็ยังทาบ่ได้ ว่ามันบ่ได้ทาแล้วมันบ่ติด แต่ว่าทรงคิ้วแม่น้อยว่าสวยแล้ว นี่แหละบอกไว้เลยสักคิ้วต้องดูช่าง ที่เชี่ยวชาญบ่ซั้นคุณสิต้องมานั่งเสียเงินแก่ซ้ำบ่นำคุณเจ็บตัวอีกต่างหากนะคะ อัพคลิปพึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิลงพาพี่น้องไปเดินนะจ๊ะ เดินตลาดนัดแล้วก็สิเดินงานน้ำจ้ะ เดี๋ยวไม่ได้เอาของไปไว้ห้องก่อนไปเอากระเป๋าก่อนจ้ะ โทรศัพท์น่ะเห็นสองเครื่องเด้อ สักครู่สักครู่ โอ้ย เอาโซจูไปทิ้งก่อน โอ้ยเจ็บตีน บ่ได้ถ่ายอันย่ำแรงริมโขงเลย เพราะมัวแต่อัพคลิป ตากับเขานะที่น้ำพระแซยัง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยเบิ่ง มันมืดพี่น้อง โอ้ย เอิ้นหลานก่อน โอ้ย นอนห้องเดิมของพ่อใหญ่กับค่อยนะ ลูกขา ไปค่ะลูก เรียกตาด้วย โอ้ยหัวเข่า หัวเข่ากู บันไดเพื่อนก็เหลื่อมเหลื่อมพี่น้อง ทั้งเหลื่อมทั้งเมือน เออ โอ้ย <laughs> ฮ้อนคัก นี่ แต่ก่อนแม่น้อยมาใส่บาตรอยู่นี่เนาะยามเช้า ตรงนี้สิเป็นร้านก๋วยจั๊บ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ ดูซิเราจะได้อะไรบ้าง ไป ไปนี่เฮา
มื่นเลยค่ะ ไปดอกมื่นก่อน เขาถามแล้วบอกไปนำเฮาเด้ บอกกล้าไป ลมเย็นมาแล้วบอกมันไล่เลย
แม่น้อยออกมาช้าเพราะว่าอัพคลิปให้พี่สาวก่อน มันสองเครื่องอะ กว่ามันสิเสร็จ สถานที่เดิมๆ เพิ่มเติมคือความเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก่อนตรงนี้สิเป็นบ้านใหม่ อาจสิคลิปอาจสิสับหัวสับหางได้เด้อพี่น้อย เพราะว่ามันเฮ็ดสองช่องแล้วบัดนี้มันสองเครื่องค่ะ สมองกลับบ่ทัน ตรงนี้แม่น้อยมากินแจ่วฮ้อนกับบีบี เอาเครื่องนี้ถ่ายมันจั่งอัพง่าย ลบแล้ว เอาเครื่องนี้ถ่ายอัพง่ายเพราะมันลบแล้ว
นี่กดออกได้เลยใช่ไหม
เออ ถ่ายได้เลย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เอาไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ภาพนิ่งขอเป็นภาพนอนได้ไหม เพราะว่าถ้าถ่ายภาพยาวไปมันจะเลยเฟรมไง
อโบตะเก อเดตะโก
ชื่นใจมาก นี่ไงอะไรโบโบโบอะ โบโบโบบีโบโบ ลาบิเบ้ บิโบอะไรนั่นน่ะ ที่เขาฮิตกันนะ ซื้อสุดแสกใส่จักสุด เอวลอยไหมต้า คิดอันเห็นเสือจังสิละคือทอนอาเจ้าเนาะ ผ้ามันแข็ง นี่ไงโรตีผีตาโขน
เป็นโรตีผีตาโขน
เอาไหมบาสชิมไหม
สั่งได้นะคะ
ขากลับน้องค่อยเอาไปโรงแรมเนาะ เอ้ยเห็นผ้านั่นบ่ผ้าเบียงหลายสี ผ้าสบายอะนะ เห็นบ่ผ้าสบายใส่กระสุดไหม ผ้าสบายน่ะแม่เจ๊ นี่ผ้าสบายเบี้ยงเนี่ยนะผ้าเบี้ยงบับ
สวยเด้ เดินง่ายไม่มีคนด้วย
ผ้าสบายเบี่ยงบับ นั่นเห็นไหมอยู่ประตู
บ้านนี้
มื้อนี้มันเป็นวันอังคารคนก็เลยบ่หลาย หลานอยากกินกุ้ง รอเพิ่นละกัน มันเอาย่างไปก่อนเนาะแม่น่าจะไปเบิ่งของเก่า ป๊าดกระปุกฮ้อน ตั้งแต่แม่น้อยเป็นเด็กน้อยพุ่น
ใส่หมากน่ะ จะเคี้ยวหมาก
ไปไหมจ้าพี่จ๋าลองชิมไวน์ดูก่อนค่ะ
อยากซื้อเสื้อฝากอยู่แต่ว่า ดูก่อน ร้านนี้ที่แม่น้อยกับบีบีมากินข้าวเปียกยามเช้า ขายดีมาก
คุยกับทีมงานผมไม่เคยว่า
เราได้ใช้ยาตะกี้นะ